สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะวันนี้มีข่าวด่วนค่ะเบิ้มเปิดปากแล้วดิฉันบอกแล้วว่าถ้ามีอะไรน่าสนใจคนที่จะเปิดปากก็คือเบิ้ม แต่เบิ้มพอพูดแล้วก็จะบอกว่ารายละเอียดไปเอาที่สงกาแต่สงกาก็จะพูดแบบเดียวกับเบิ้มแต่น้อยกว่าตกลงรายละเอียดอยู่ตรงไหนความจริงอยู่ตรงไหนไปฟังกันก่อนค่ะ
วันนี้ก็เป็น ขึ้นศาลนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์ อีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์นี้ก็จะเป็นกลุ่มพยาน พนักงาน สอบสวน แล้วก็พนักงานสืบสวน เป็นเจ้าเป็นเจ้าที่ผู้สรุปสำนวนกับวันพรุ่งนี้ก็จะอีกรอบหนึ่ง ก็ ทั้งสองวันที่ได้ มีโอกาสซักค้านพยาน ผู้รวบรวม พยานหลักฐานในฝ่ายพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ได้สอบถามซักค้านไปก็ไม่ปรากฏว่า มีมูลเหตุจูงใจ ที่จะให้ ผู้ต้องหา มีเหตุจูงใจ อันสำคัญเช่น ได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แล้วก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจ ใดๆ นะครับในทางการประสงค์ต่อ ต่อไอ้ความ ต่อความที่เป็นเพศ เป็นเพศหญิง แล้วทั้งยังไม่พบ ความ ความโกรธแค้น โกรธแค้นเคืองกันระหว่าง ครอบครัวโจทก์ร่วมกับจำเลยทั้งสองถึงขั้นอาฆาตมาตร้ายต่อกัน นอกจากนี้แล้วเราก็ยังได้ ถามถึง พยานประจักษ์พยานที่ ที่เห็นว่าลุงพลเรา อุ้มน้องไปขณะพราก แล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานคนใดที่เห็นว่า จำเลยทั้งสอง ไปกระทำการถอดเสื้อกางเกงรวมทั้งเคลื่อนย้ายจัดท่าทางศพ ทั้งยังพบว่า ในร่างของ ผู้ตาย ไม่พบ สารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสองในร่างกายน้อง ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสืบพยานฝ่ายพนักงานสอบสวน อีกครั้งหนึ่ง ครับ ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเดี๋ยวเชิญท่านทนายสงกรานต์ ถามว่า ก็ถามว่าแล้วเอาพยานหลักฐานใด ที่สามารถมีความเห็นมาสั่งฟ้อง ขึ้นสู่ศาลนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยานแวดล้อมเกี่ยวกับความเชื่อ ทางไสยศาสตร์ ความเชื่อในด้าน <coughs> ชุมชนท้องถิ่น ท้องถิ่นแม้กระทั่งว่าเรื่องการดื่มน้ำสาบานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็เรา เราก็ทำหน้าที่ให้ ให้ข้อเท็จจริงกระจายว่า จำเลยของเราไม่ได้รับประโยชน์ใดๆ ไม่ได้วางแผนที่จะได้รับประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทั้งในบางทั้งในตัวจำเลยเอง ทางการสืบสวนก็ไม่พบประวัติอาชญากรและไม่ใช่เป็นบุคคลที่อันธพาล หรือมีประวัติค้ายาเสพติด หรือลักลอบตัดไม้มาขาย ได้ข้อเท็จจริงจากการ ถามพยาน ในวันนี้ เราก็เชื่อว่าการหักล้างพยานโจทก์ ในฝ่ายของเรา ก็ยังให้ความมั่นใจกับ ลุงพลและป้าแตนของผม ในฐานะหน้าที่ทนายความ ก็นำข้อเท็จจริงให้ละเอียด ให้กระจ่างแต่ละจุดแต่ละประเด็น ให้มากเท่าในสำนวน ครับส่วนความยุติธรรม ก็เคารพ ใน คำตัดสินของศาลชั้นต้น เราหน้าที่ทนายความก็ทำหน้าที่ได้ ไม่เต็มที่ ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ว่ายังไม่ต้องกังวลใดๆ เราก็ยังเชื่อมั่นว่าความยุติธรรม มีครับความยุติธรรมมี
ค่ะ วันนี้ทีมของจำเลยนะคะ ไปรับประทานอาหารเย็นที่ร้านเดิมร้านนรินทร์แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงกันในร้านอาหารนั่นแหละ ก็แต่เราไม่เห็นจำเลยที่สองนะคะ ได้ยินว่า มีปัญหาเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนั่งนานแล้วอะไรทำนองนี้ไม่รู้ว่าขี้แตกหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ก็จำเลยที่สองไม่ได้มานั่งร่วมแถลงด้วยมีแต่จำเลยที่หนึ่งที่ หน้าตานั่งอยู่ข้างๆทีมทนายเนี่ยนะคะแต่หน้าตามันขัดกับ คำแถลง คือหน้าตาทุกคนขัดกับคำแถลงมากเลยค่ะมันดู เหนื่อยแล้วดูหนักใจ แต่คำแถลงที่เขาบอกก็คือว่ามันไม่มีอะไรน่าหนักใจเลยเขาได้นำความคือได้พยายามทำความจริงให้กระจ่างและการสืบสองวันนี้เป็นการสืบของเอ่อเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนซึ่งจะเป็นตัวปิดประเด็นทั้งหมดนะคะ เขาก็บอกว่าการนำสืบครั้งนี้เนี่ยถ้าให้ประโยชน์กับฝั่งจำเลยคือยังเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เขาเคยพูดไว้ตอนเปิดคดีนะคะแบบเดียวกันเลยก็คือว่า ลูกความของเขาไม่มีเหตุจูงใจที่จะทำให้ก่อคดีลูกความของเขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับ การก่อคดีนี้ลูกความของเขาไม่มีเรื่องโกรธขึ้นเกิดเคืองกันกับเอ่อพ่อแม่ของผู้ตายคือ ไม่มีเรื่องโมโหโกธา ไม่มีเรื่องนี้คือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีเรื่องแย่งทรัพย์สินไม่มีเรื่อง แย่งสังวาสไม่มีเรื่องอะไรทั้งสิ้นก็คือไม่มีมูลเหตุจูงใจเลยในการก่อคดีแล้วไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยจากการก่อคดีนั่น เขาจะพยายามชี้ให้เห็นว่าเพราะไม่มีพวกนี้ลูกความของเขาคือบริสุทธิ์ เคยเห็นคนก่อคดีโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจไหมคะนั่นแหละคือลูกความของคุณก่อคดีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะก่อคดี เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ประโยชน์จากความตายของเด็ก เขามีแค่อะไรบางอย่างที่ การฟ้องเขาก็ฟ้องตำรวจฟ้องถูกต้องพลั้งมือบันดาลโทสะ คำว่าพลั้งก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นมันจะเข้ากันมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่ว่าสืบ สองวันนี้มาแล้วจะได้เรื่องว่าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีคนเห็นว่าอุ้มเด็กไปพรากเด็กไปไม่มีคนเห็นว่าไป เอ่อกระทำต่อศพอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าไม่มีคนเห็น เพราะถ้ามีคนเห็นคงไม่รอมาเป็นปี เพราะฉะนั้นการสืบวันนี้การที่เข้ามาสรุปวันนี้เนี่ยคุณจะบอกว่าได้ประโยชน์ฝั่งคุณเพราะฝั่งนู้นยอมรับแล้วว่าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครเห็นไม่ใช่ค่ะ ยอมรับแล้วว่าไม่มีมูลเหตุก็คือต้องมีการถามว่าเออจำเลยเคยเป็นคนที่ทำ มี ประวัติอาชญากรรมเนี่ยอันนั้นมันไม่มีเราก็รู้อยู่แล้วแต่พฤติกรรมของจำเลยล่ะ มีพยานบางคนให้ปากคำพฤติกรรมของจำเลยในการที่เป็นคน บันดาลโทสะง่าย แล้วพลั้งมือทำร้าย คนได้ง่ายมีพฤติกรรมอย่างนี้ มันจะไปเข้ากับการพลั้งมือทำร้ายนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเอ่ ทนายเบิ้มก็พยายามพูดว่าเขาทำเต็มที่แล้วเอาข้อเท็จจริงพยายามเอาข้อเท็จจริงเข้าไปให้มากที่สุดแต่การตัดสินก็จะขึ้นอยู่กับศาลนั่นเองนั่นก็เหมือนจะบอกว่าถ้า ศาลตัดสินลง ไม่ใช่ความผิดฉัน ถ้าศาลตัดสินยกก็คือ เป็นความดีความชอบของฉันที่ฉันนำข้อเท็จจริงไปนำเสนอทำให้ศาลเชื่อให้ศาลมองตามเห็นตาม จากนั้นที่ฮามากก็คือตอนปิดท้ายเนี่ยมีการ เอ่อแถลงเป็นภาษาอังกฤษรูปแบบเดิมๆมันเริ่มกลับมาแล้วนะคะมานั่งแถลงแล้วก็เออ เบิ้มพูดไปเยอะพูดไปหมดแล้วนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรายละเอียดให้ไปถามที่สงกาสงกาก็พูดแบบเดียวกับเบิ้มว่าการสืบครั้งนี้เราได้ประโยชน์ก็คือเราได้ประโยชน์ว่าลูกความของเราเนี่ย เออไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรเลยในการที่จะทำความผิดและไม่ได้รับประโยชน์จากการทำความผิดครั้งนี้ก็พูดซับเดียวกับของเบิ้มพูดแต่พูดน้อยกว่าหลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยว่า แต่รายละเอียด ก็เช่นเคยครับบอกไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะแถลงซ้ำๆกันอยู่ทำไมไม่รู้จะแถลงซ้ำๆกันทำไมค่ะ แต่มีอันนึงที่น่าสนใจคือเบิ้ม พยายามจะคลี่คลายว่าถ้าไม่มีอะไรเลยแล้วทำไมอัยการสั่งฟ้อง และทำไมตำรวจสงสัย เอาหลักฐานเอาอะไรยังไงถึงทำเรื่องฟ้องได้ เบิ้มก็มาคลี่คลายว่า อัยการสั่งฟ้องเพราะเอาหลักฐานในเรื่องของความงมงายเอาเรื่องของไสยศาสตร์ความเชื่อของคนพื้นบ้านเรื่องการดื่มน้ำสาบานเรื่องการสาบานคือเป็นเรื่องความเชื่องมงายเอาตรงเนี้ย ไปสั่งฟ้องดิฉันว่าเบิ้มพูดไม่หมดค่ะถ้ามันมีแค่ความงมงายแค่ไอ้พวยไม่ดื่มน้ำสาบานอย่างเดียว ใครจะไปสั่งฟ้องคะตลกนะ ถ้าไทม์ไลน์มันไม่มีปัญหาถ้าไม่มีประจักษ์พยานแวดล้อมเห็นว่ามันไปด้อมๆมันไปอยู่ตรงจุดที่ก่อเหตุได้จุดตรงนั้นตรงนี้แล้วมันก็ไม่ยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้นใครจะไปสั่งฟ้องได้คะถ้าไอ้พวยมันไม่ให้การแต่ละครั้งสับสนไม่รู้ว่าตัวเองรู้ว่าหลาน หายไปได้อย่างไรพูดสามครั้งไม่ตรงกันหลายซิมอย่างนั้น ใครจะไปสั่งฟ้องได้คะ ถ้าไม่มีเส้นผมที่เชื่อมโยง ข้างศพกับในรถใครจะไปสั่งฟ้องได้คะถ้าไม่มีเส้นหมอยของจำเลยที่สองไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ใครจะสั่งฟ้องเพราะฉะนั้นการสั่งฟ้องได้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เบิ้มพูดที่ว่าเอาเรื่องของความงมงายไม่ดื่มน้ำสาบานไป เป็นจุดตั้งต้นที่การสั่งฟ้อง เพราะจริงๆเนี่ยเขาพยายามจะส่งอัยการอยู่หลายรอบคือจะพยายามไปขอหมายจับอยู่หลายรอบนะคะ แต่ ไม่มีตัวมัดจนกระทั่ง จนกระทั่งมีผลของซินโครตรอนออกมา จนกระทั่งมีผลของซินโครตรอนออกมาจึงสามารถ ที่จะมัดได้แต่ยังออกหมายจับไม่ได้ควรจะออกหมายเรียกก่อนแต่เขาไม่ยอมไม่อยากออกหมายเรียกต้องการออกหมายจับเพราะว่ามันเยินเยอะมาเต็มทีแล้ว ก็เลยมีพิธีกรรมอะไรกันอย่างอื่นในเรื่องของการข่มขู่พยานหรืออะไรจนออกหมายจับได้ อันนี้แหละค่ะดิฉันว่าเบิ้มพูดไม่หมดพูดไม่เต็มอันนี้แหละค่ะที่ความที่เบิ้มพูดไม่หมดพูดไม่เต็มแล้วเลยทำให้ทุกคนมีสีหน้าพี่อักพี่อ่วนโดยเฉพาะจำเลยมีสีหน้าเคร่งเครียดมากตัวทนายเองก็พูดเหนื่อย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 ทำคดีเหนื่อยเหนื่อย คือไม่ได้มีความใหม่อะไรเข้ามาเลยในสิ่งที่ ทนายธรรมรังสีเนี่ยออกมาแถลงวันนี้มันเป็นเรื่องเก่าที่เขาเคยพูดมาแล้วตั้งแต่ปีก่อนตอนเปิดศาลนะคะเขาเคยพูดแบบนี้มาแล้วว่าไม่มีนี่ไม่มีนั่นแล้วทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเรื่องนี้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น จำเลยก็ยังต้องกังวลต่อไปว่าในสิ่งที่ตำรวจมีนอกเหนือไปจาก ที่เขามานั่งพูดตรงนี้แล้วนี่นะคะ จะทำให้ศาลรับฟังมากน้อยแค่ไหนมีคนเห็นเขาในสวนยางในเวลาที่ก่อเหตุได้ใกล้กับจุดที่ซ่อนตัวเด็กพบเส้นผมของเด็กที่ตกในที่ที่ถูกตัดในที่เกิดเหตุในที่พบศพมาหล่นอยู่ในรถเขาและ คำโกหกพกลมอะไรหลายๆอย่างพฤติกรรมของจำเลยโดยเฉพาะคำให้การของลูกชายจำเลยว่าพ่อเป็นคนมีนิสัยสันดานอย่างไร ตรงนี้แหละค่ะทุกอย่างมันประกอบกันอย่างที่บอกดิฉันไม่ประหลาดใจเลยว่าเขาจะมานั่งแถลงอย่างนี้ว่าไม่มีอะไรมัดได้เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรมัดได้มันถึงต้องทำคดีเป็นจิ๊กซอว์มันถึงต้องช้ามันถึงต้องนานมันถึงต้องเอาทุกอย่างมาประกอบกันเป็นชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น ถ้าดูสีหน้าของคนที่นั่งแถลงในนั้นเนี่ยนะคะ มันกำลังร้องไห้มากกว่ามันเฮค่ะ มันกำลังร้องไห้มากกว่าจะเฮพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่ง เมื่อวานนี้ฉันบอกว่าวันนี้จะต้องสองปากเป็นเพราะทนายชรอเนี่ยเป็นคนพูดเองว่า ปากของเอ่อ สอบเนี่ย ปากของสอบยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะขึ้นในวันนี้ตอนเช้าแล้วก็มาขึ้นสืบตอนนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนว่า วันนี้เอาสืบมาให้หมด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาสอบค่อยเอาสอบที่เหลือมาต่อ ที่ยังที่ยังไม่จบเอามาต่อกัน เดี๋ยวเราไปรอดูพรุ่งนี้ค่ะดิฉันว่าพรุ่งนี้ก็คงจะมีการนั่งแถลงแบบเดิมๆแบบอย่างนี้แหละค่ะเพื่อจะสร้างความมั่นใจว่าชิวๆไม่มีประจักษ์พยานไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีแรงจูงใจ แรงจูงใจมันมีค่ะ ผลประโยชน์มันมีเป็นโดยอ้อม แต่ว่าอย่างที่บอกเขากล่าวหาว่าพลั้งมือ ดังนั้นก็คือว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนหรอก แต่พลั้งไปแล้วก็ตกกระไดพลอยกระโจน แล้วไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะ ได้มาถึงตรงนี้ แต่พอมันได้แล้วก็เออดีเว้ย อืม ใช้ได้ใช้ได้ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ คุณคาดหวังว่าความยุติธรรมจะมีจริง ดิฉันว่าฝั่งโจทก์เขาก็คาดหวังอย่างนั้นเช่นกัน สำหรับคนผู้ชมทุกคนต่างคนต่างคิดต่างคนต่างหาความยุติธรรมของตัวเอง ดิฉันมองว่าคดีนี้ โอกาสที่จะยกฟ้องน้อยมาก เพราะ ฝีมือของทนาย ไม่ถึงขั้น